สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับผมกับพวกเราร้านเฮงซาวด์ไลท์ วันนี้ ฤกษ์งามยามดีนะครับผมพวกเราจะ นำเสนอนะครับผมใน ส่วนของร้านใหม่นะครับผมร้านใหม่ซึ่งเราย้ายมาจากสาขาเดิมนะครับผมสาขาเดิมก็ห่างกันประมาณห้าร้อยเมตรนะครับผม พี่ๆท่านไหนที่ไปมาหาไม่ถูกนะครับผมก็สามารถ โทรสอบถามเส้นทางได้นะครับผมนะครับร้านใหม่รับรองเรามีราคาพิเศษแน่นอนแล้วครับเราซื้อขายแลกเปลี่ยนเครื่องเสียงกลางแจ้งไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นซื้อเป็นแยกชิ้นยกชุดก็ได้เหมือนกันนะครับผมหรือพี่ๆท่านไหนสนใจจะขายเครื่องเสียง ก็ยกเครื่องเสียงมาตีประเมินราคาหน้าร้านรับเงินภายในสิบนาทีได้เหมือนกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาแพนดูรอบๆบริเวณร้านใหม่เรากันไอ้กันเรานะครับผมว่าบริเวณร้าน ร้านใหม่เราพื้นที่เป็นยังไงนะครับผมอันนี้ผมจะให้ดูรอบๆนะครับผม ร้านเราก็ยังติด ถนนเหมือนเดิมนะครับผมติดถนนเหมือนเดิมนะครับนี่แหละรถวิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่แหละครับผมนี่แหละนะครับ นะเนี่ยครับติดถนนแน่นอนนะครับ ห่างจาก ร้านร้านเดิมอยู่ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับผม ร้านเดิมก็เลยร้านเดิมมาก็เลี้ยวซ้ายลงมานะครับผมเลี้ยวซ้ายลงมาประมาณสุดรั้วโรงเรียนนะครับเราอยู่ติดกับโรงเรียนบ้านหนองเขื่อนนะครับผมถนนเส้นท่าพระไปโกสุมพิสัยนะครับผม ก็อยู่ที่เดิมนะครับผมแต่ละ เดี๋ยววันนี้เรามีสินค้าราคาพิเศษแน่นอนนะครับผมมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับผมนี่แหละบริเวณรอบๆไปมาหาสะดวกนะครับผมอ่าไปมาหาสะดวกที่จอดรถสะดวกสบายนะครับผมอ่าร้านใหญ่กว้างขวางกว่าเดิมนะครับกว้างขวางนะครับผม สะดวกสบายทุกอย่างนะครับผม พี่ๆท่านไหนไปมาหาไม่ถูกก็เบอร์โทรตาม ที่เราขึ้นให้หรือว่าตามที่ป้ายหน้าร้านได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาชมสินค้ากันเลยนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ ร้านใหม่ของเราก็ยังเติมของกันเรื่อยๆนะครับผมพนักงานเราก็ยังเติมของกันอยู่นะครับ ผมบอกเลยว่า สะดวกสบายนะครับผมสะดวกสบายกว่าที่เดิมพี่ๆท่านไหนที่เคยมาแล้ว มาร้านเดิมนะครับผมพอมาเจอร้านใหม่ผมว่าน่าจะน่าจะตอบโจทย์พี่ๆได้นะครับผมว่ามันสะดวกสบายนะครับผม เราก็พยายามแพนให้ดูนะครับอย่าเพิ่งลายตานะครับผมอ่า มือผมอาจจะจับเร็วไปนิดนึงนะครับผม นี่แหละพนักงานเราก็ยังขมักเขม้นลงของกันอยู่นะครับนี่แหละครับอ่า พนักงานชั้นเลิศนะครับผม นะครับ ก็ยังลงของกันอยู่สต็อกเราก็ยังแน่นเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมรอบๆกันนะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาดูสินค้าราคาพิเศษกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเครื่องปรุงนะครับผมพวกเครื่องปรุงมือสองอันนี้ก็ยังอยู่ในฝาอยู่นะครับเรา ยังไม่ได้เปิดปกติเราจะเปิดนะครับผมตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะครับ อ่านี่แหละเพราะว่าเราป้องกันฝุ่นนะครับ เวลาลูกค้าซื้อไปจะได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเพราะว่าเราปกปกปกปิดกันฝุ่นนะครับผม ไปให้ลูกค้านะครับนะ อ่านี่ครับผม นี่ก็จะเป็นโซนของเอ่อเครื่องปรุงมือสองพวก rack นะครับผมหรือว่าจะเป็นขาตั้งมือหนึ่งก็มีนะครับผม นี่แหละก็จะเป็นเครื่องปรุงระบบดิจิตอล อนาล็อก cross อี คิว ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพงดอกไม้นะครับผม ดอกไม้ปากมือสองนะครับผม หรือว่าเป็นตู้เบสสิบแปดนะครับผมตู้เบสสิบแปดนิ้วมีหลายสูตรนะครับเทอร์โบ บี วี นะครับผมออเดอร์นะครับสต็อกเราแน่นมากนะครับผมตัวนี้ นี่แหละครับผมจะพาชมไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้โซน โซนตู้ลำโพงนะครับผมหรือว่าจะเป็น ไอ้ บี วี แปดสิบค่าย เอส ดี เอ หรือว่า ค่ายพี่สุนทรนะครับผม ขนาดก็เท่ากับตู้ช่างน็อตนะครับผมงานดีนะครับงานดีตัวนี้ผมการันตีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ โต๊ะวางเครื่องเสียงโต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่มีหมดนะครับผมอ่าเรามีหมด คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวร้านให้ดูนะครับผมว่าสำนักงานใหม่หรือว่าร้านใหม่เราตั้ง ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับว่าร้านใหม่เรามีอะไรมั่งนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นโซน พวกวอยนะครับผมพวกวอยพวกไม้ไม้สายนะครับผมวอยลำโพงพวก อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับผมพวกสายสัญญาณนะครับผม สายสัญญาณหรือว่าจะเป็นตู้คอลัมน์มือสองขักจากค่าย Maximum Sound นะครับผม นี่แหละเพิ่งมาใหม่ๆนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตู้ Active นะครับผม Active มี power ในตัวนะครับนี่แหละผมพาชมด้านหลังนะครับเนี่ย นี่ครับ จะเป็น power ในตัวนะครับ คอลัมน์ที่มี power ในตัวนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นพวก power amp มือสองโซนนี้ก็จะเป็นโซน power amp มือสองนะครับเนี่ยเป็น power amp มือสองเนี่ยหนักไม่หนักก็ดูโต๊ะเอาแล้วกันครับแอนกลางเลยนะครับ <laughs> นะครับอ่า นี่ครับ power amp มือสองนะครับ ตัวนี้จะเป็นโซน power amp มือสองก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ ยังเยอะยังเยอะนะครับ เนี่ยผมจะพี่พาพี่ๆดูคร่าวๆ พี่ๆท่านไหนสนใจตัวไหนนะครับผม add ไลน์ ไอ ดี สอบถามได้ทางไลน์นะครับ หรือว่าโทรสอบถามตามเบอร์โทรของทางร้านได้เลยนะครับ มีหลายรุ่นหลายรายการหลายรายการนะครับ อันนี้วางไม่หมดเราก็จะตะแคงไว้ล่างนะครับ นะครับ เยอะนะครับ เยอะนะครับเดี๋ยวพาชมรอบๆนะครับผม คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปยาวนะครับ พี่ๆอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกดข้ามนะครับ ผมอย่าเพิ่งผ่านนะครับ ผมเดี๋ยวผมมีสินค้าราคาพิเศษ ในโอกาสที่เราเปิดร้านใหม่นะครับ ผมมีสินค้าราคาพิเศษแบบ แบบอาจารย์ลีนงกีบอกนะครับ ผมราคาแสบดากนะครับ ผมมีแน่นอนครับมีแน่นอนนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผ่านนะครับ ผมอย่าเพิ่งผ่าน ผมมีสินค้าราคาพิเศษนะครับผม มุมนี้ก็จะเป็นมุมโซนของตู้ลำโพงใหม่นะครับ ผมตัวนี้จะเป็นพวกกลางแหลมนะครับกลางแหลมหนึ่งคูณหนึ่ง สองคูณสองนะครับ ผมหรือว่าสองคูณหนึ่ง ตู้ พี เอส สิบห้า พี เอส สิบสองนะครับ อุปกรณ์ rack นะครับ อ่าหรือว่าพี่ๆท่านไหนนึกภาพไม่ออกนะครับเนี่ยแหละเราก็จะมีตู้ลำโพงตัวอย่างเนี่ย แขวนให้พี่ๆได้ชมกันนะครับผม ว่าแขวนออกมาแล้วจะเป็นรูปทรงแบบไหนนะครับ มีทั้งสิบห้า สิบสองนะครับผม สิบห้า สิบสอง หรือว่าจะเป็นตู้แบรนด์ทางร้านก็มีนะครับผมนี่แหละครับ S H Audio นะครับผมนี่แหละ ตู้แบรนด์ทางร้านตัวนี้เป็นตู้ตัวตู้โชว์ตัวอย่างครับตัวโชว์นะครับผมสต็อกก็จะอยู่ด้านหลังนะครับผมสต็อกอยู่ด้านหลังนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโซนตู้มือสองนะครับผมตู้ลำโพงมือสองนะครับผมอุปกรณ์ rack นะครับ ตู้มือสองก็จะมีตู้เอ่อ ข้างแหลงสิบ สิบสองนิ้วสองคูณหนึ่งนะครับผมจากค่าย เอ็ม พี ตะแกรงปั๊มนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ว่าใส่แหลมนะครับ เป็นปากโหลด ปากโหลด slope ไม้นะครับผมตัวนี้ อ่าแหลมเป็นตัวปากแต้นะครับผมแหลมเป็นตัวปากแต้นะครับ มีอยู่ทั้งหมดอยู่ประมาณสิบสองใบนะครับผมนี่แหละตะแกรงปั๊มที่สวยนะครับ น่นี่ครับ มีอยู่สวยๆนะครับ ชุดชุดแขวนแบบหนาๆเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้เราขายกันที่ราคาใบละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับเนี่ยละด้านข้างนะครับผม ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวชมกันครับ เดี๋ยวผมไม่ชม แน่ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง อ่า ด้านหลังเป็นชุดแขวนแบบใหม่นะครับผม หรือว่าจะเป็นตู้แอร์เทอร์โบสิบแปดตู้แฟดนะครับแล้วก็มีนะครับตู้แฟดเทอร์โบเทอร์โบสิบแปดนิ้วจากค่าย เอ็ม พี นะครับผม เป็นตู้ลำโพงค่ายเดียวกันนะครับไทย เอ็ม พี ของดีเมืองบ้านไผ่นะครับผม นะนะครับ ตู้แฟดเทอร์โบราคาเบาๆนะครับผมตัวนี้ลงจากรถแห่รถแห่ชื่อดังนะครับผม รถแห่ดังจากเมืองขอนแก่นนี่แหละครับผมนะผมยกลงมาขายกัน ขายกันถูกๆนะครับ ตู้แฝดนี่เราขายกันที่ราคาใบละพันหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับผมถูกๆนะครับหนึ่งพันเก้าร้อยบาทใครมาก่อนเรียกก่อนนะครับ มีอยู่ประมาณเหลืออยู่ประมาณแปดใบนะครับผม หรือว่าจะเป็น บี วี เดียวนะครับผม บี วี เดียวไม่ใช่เทอร์โบเดียวนะครับเทอร์โบเดียวค่าย เอ็ม พี ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปก็คือมันจะเป็นมือจับข้างนะครับผม ไอผมให้ดูตัวที่มันไม่มีขอบเหล็กก่อนนะครับเดี๋ยว จะให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่แหละ ตัวไม่มีขอบเหล็ก เป็นตะแกรงปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับ ก็จะมีขาดหน่อยแต่เราไปใส่ใหม่ได้นะเพราะฟิลเตอร์ฟองน้ำนะครับผมนี่แหละ ให้พี่ๆได้ชมกันนะครับแหม เทอร์โบสิบแปดนิ้วค่าย เอ็ม พี นะครับผมไม่มีขอบเหล็กเด้อตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวท็อปมือจับเหล็กสี่ตัวนะครับผมตะแกรงปั๊มเพจหลังนะครับ ตัวนี้เราขายกันที่ราคาใบละ สองพันสองร้อย บาทนะครับผม สองพันสองร้อย บาทมีอยู่ประมาณสิบสองใบนะครับผมตัวนี้ อันนี้กลางสองคูณหนึ่งตัวนี้ตัวถูกนะครับ ขายราคาถูกมือสองก็อยู่ที่ราคาใบละแปดร้อยบาทนะครับตัวนี้ ราคาแปดร้อยบาท อันนี้ก็จะเป็นสินค้ามือสองเป็นตัวโชว์ที่ยังไม่ไม่เคยผ่านการใช้งานแต่ละแต่ว่าเรามาขายเป็นมือสองนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับอยู่ที่อยู่ที่ราคาใบละ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมเป็นตะแกรงปั๊มเหมือนกันสิบสองนิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นตัวเดียวกันกับตัวข้างบนนะครับผมแต่ว่าเป็นตัวโชว์ที่ยังไม่ผ่านการใช้งาน เราขายกันถูกๆมือหนึ่งก็ประมาณใบละ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย เราก็ขายแค่ใบละ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมอ่า หรือว่าจะเป็นตู้มาตินนะครับผมนี่แหละมาติน อาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับผมมาตินสิบแปดนิ้วนะครับตะแกรงมันจะมันก็จะเป็น เจ บี แอล นะครับผม เขาเรียกว่าตู้มาตินเสียบขาตั้งได้เสียบตู้กลางแรมได้ นะครับ มาตินนี้เราขายอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับผม โซนนี้ก็จะเป็นโซนเอ่อ ต่อมานะครับผม จะเป็นโซนของดอกลำโพงแต่ตอนนี้ผมผมปกไว้เพราะว่ามัน เอาผ้าปกไว้นะครับผมเพราะว่ามันฝุ่นมันเยอะนะครับตอนนี้ผมมาเท เทดินใหม่นะครับผมตอนนี้ ก็จะมีฝุ่นเยอะนิดหน่อยแต่ว่าเราก็ปกไว้เพื่อรักษาไม่ให้ขี้ฝุ่นมันเข้านะครับผม นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อ่านะครับ ผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ โซนนี้จะเป็นโซนดอกลำโพงนะครับผมโซนดอกลำโพงโซนตู้ลำโพงนะครับผมลำโพงมือสองก็จะมีพวก เอ่อ พี อาร์ นะครับผม P Audio พันสองร้อยวัตต์อ่าสวยๆอย่างเงี้ย พันสองร้อยวัตต์อ่า โครงปั๊มก็มีนะครับผมโครงปั๊มโครงหล่อมีหลากหลายยี่ห้อนะครับ พี่ชอบตัวไหนก็จัดเลยนะครับผม สิบแปด สิบสอง สิบห้า ยี่สิบเอ็ดก็จะมีอยู่สองดอกนะครับยี่สิบเอ็ดเราไม่ค่อยมีสินค้านะครับ นะเดี๋ยวให้พาชมกันครับ อ่านี่ครับสิบแปด สิบห้า สิบสองนะครับสิบสองก็ยังพอมีนะครับแหลมก็จะมี ร้อยร้อยนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามีลูกค้ามาเรียกไปใช้มั่งแล้วก็มี อ่ะ เราก็จะขายกันตามที่เหลืออยู่นะครับ อ่านี่แหละครับผม แต่ว่าจะเป็นโซนมิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ก็จะเป็นพวกมิกเซอร์มือสองก็จะมีหลากหลายยี่ห้อนะครับผมพี่ๆก็ลองมาเลือกชมกันนะครับ ก็ยังเยอะเยอะเหมือนเดิมนะครับผม คงสเต็ปสินค้าเยอะเหมือนเดิมนะครับ ตัวถูกตัวถูกตัวถูกภาษาบ้านเราก็ตัวถูกนั่นแหละครับผมอ่า ตัวถูกภาษาบ้านเรานั่นแหละครับอ่านะครับ พี่ตัวไหนชอบตัวไหนก็มาเรียกกันดูเรียกกันชมนะครับผมเลือกชมกันนะครับ นี่แหละ ด้านข้างก็จะมีตู้พวกมือสองอีกนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่โซนเดียวนะครับเนี่ยแหละ ตู้มือสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถ งานด้านเวทีเครื่องเสียงของเรานะครับก็จอดอยู่ที่เดียวกันนะครับ นี่แหละตัวลำโพงมือสองก็จะเรียงยาวไปอย่างนี้แหละครับ เยอะนะครับผม ร้านใหม่ของเยอะมากพี่ๆท่านไหน ผ่านไปผ่านมาลองแวะมาชมกันได้นะครับผมหาตัวไหนอยู่โทรสอบถามได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบนะครับผมเทอร์โบ บี วี นะครับผม นะหรือว่าจะเป็นแผ่นดินไหวจากค่าย พี พี Sound ชุมแพนะครับนี่ก็สวยนะ <coughs> ตู้วิทยาซาวครับ เทอร์โบตัวถือตัวถือเหมือนเดิมนะครับผม ตัวถือตัวทนตัวถูกนะครับผมแล้วแต่คนจะเรียก <laughs> นะครับบอกให้ตกเล่าเนี่ยเด้อพี่น้องเลย นะครับผม เทอร์โบก็ใบละพันนะครับผมตัวเล็กสิครับ อ่าหรือว่าจะเป็น แผ่นดินไหวพีพีซาวนะครับอยู่ที่ใบละ สองพันหนึ่งร้อย บาทเทอร์โบหน้าโค้ง อ่า เทอร์โบหน้าโค้งสิบแปดนิ้วนะครับผมตัวนี้ก็สวยนะมีหน้าผ้าให้ด้วยนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็อยู่ที่ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทถูกๆนะครับเนี่ย อ่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาทถูกๆนะครับ บี วี ทำสีใหม่มีอยู่หกใบก็ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ บี วี สิบแปดนิ้วนะครับ อ่า เยอะครับเยอะ สินค้ามือสองเรามีเยอะมากครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจตัวไหนก็ ลองเข้ามาชมกันได้นะครับผมหรือเป็นจะเป็นพวกปากคอนนะครับปากคอนมือสองนะครับผม นี่แหละ มาเลือกชมกันได้นะครับ ตู้กลางสองคูณหนึ่งจากอีทก็มีนะครับของจานอีทก็มีนะครับ นี่แหละครับ สิบสองนิ้วนะครับสองคูณสองคูณหนึ่งสองคูณหนึ่งครับ ของจานอีทร้อยเอ็ดนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ใบละ หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมตัวนี้ถูกๆขายกันถูกๆหรือว่าจะเป็นปากฮอนนะครับผมตัวนี้น่าจะเป็น อ่า ผมไม่ทราบยี่ห้อเหมือนกันนะครับแต่ว่างานดีอยู่นะครับ ตู้ ปากฮอนเป็นปากมีเนียมนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ปากพลาสติกนะครับ ปากฮอนแบบสีไส้นะครับตัวนี้เป็นปากเปล่านะครับเราขายปากเปล่ามีปากเดียว เราขายแค่ปาก ปาก สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมตัวนี้ นะครับตูดเป็นสี่ตูดเด้อด้านหลังนะครับ นี่ครับ อ่าเป็นสี่ตูดปากมีเนียม อ่ะโอเคนะครับผมวันนี้คลิปยาวมากนะครับผมประมาณ สิบกว่านาทีนะครับผมเพราะว่ามันเป็นคลิปที่เรามารีวิวร้านใหม่ให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ แนะนำร้านใหม่แล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาชมสินค้าราคาพิเศษนะครับผมที่ผมตั้งใจ เอามาให้พี่ๆชมในวันที่ เป็นคลิปเปิดร้านนะครับผมเป็นคลิปเปิดร้านใหม่เรามีสินค้ามาลดแน่นอนนะครับผม อ่ะ เป็นสินค้าเอ่อประเภท power amp นะครับผมเป็นสินค้าประเภท power amp เป็น power amp รุ่นใหญ่นะครับผมเดี๋ยวมาชมข้างในกันนะครับ เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ชมทั้งสองตัวนะครับ อ่ะนะครับผม สองตัวนี้สเปคเดียวกันนะครับผมสเปคเดียวกันเจ้าของเดียวกันนะครับผมสั่งประกอบมาใหม่ตัวนี้อยู่ที่ราคา สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับผมเขาทำเป็น power amp ขับเบส ขับ สิบแปด นิ้วข้างละ สี่ ดอกนะครับผมข้างละ สี่ ดอก สี่ ตู้นะครับผมนะเป็นรุ่นใหญ่ที่ว่าทำมาสำหรับโหลด สอง โอห์มโดยเฉพาะนะครับผม กำลังขับนะครับผมกำลังขับก็อยู่ที่ สี่พัน วัตต์นะครับตัวนี้เป็นรุ่น สี่พัน วัตต์ก็ ขับ สิบแปด นิ้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโครงหลอกโครงปั๊มได้ข้างละสี่นะครับผมตัวเดียวขับแปดดอกนะครับหม้อแปลงลูกใหญ่ ขาปลานี่ก็วางเต็มนะครับผมขาปลาสิบลูกชุดป้องกันลำโพงนะ บอร์ดไดนะครับซิงประกบนะครับ เป็นรุ่นใหญ่นะครับ สองตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำราคาพิเศษให้พี่ๆนะครับผมว่า สินค้าราคาพิเศษว่ามันน่าสนใจยังไงนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมด้านหลัง นี่แหละ พัดลมใหญ่นะขนาดเครื่อง สาม ยู นะครับ เนี่ยพัดลมใหญ่ขนาดเครื่อง สาม ยู นะครับผม ตัวนี้ราคาปกตินะครับผมราคาปกติเราขายกันหน้าร้าน ก็อยู่ที่ตัวละนะครับผมตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม ประกอบใหม่อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ห้าร้อย บาทนะครับผมแต่วันนี้เราไม่ขายนะครับผมเรามาทำราคาพิเศษให้พี่ๆเอาแบบราคาจุกๆกันไปเลยนะครับผม เราขายกันที่ราคาแท่นละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสเปคนี้ สิบแปด ข้างละสี่ขึ้นรถแห่ว่าจะเป็น แนวเครื่องไฟได้หมดงานดนตรีได้หมดนะครับผม อ่าราคาพิเศษก็อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม แปดพันห้าร้อย บาทให้พี่ๆไปคิดเองว่ามันคุ้มไหมนะครับ ว่าสเปคนี้นะครับผมกับราคานี้มันคุ้มไหมนะครับผมบอกเลยว่า สิบแปด ข้างละสี่แบบจุกๆนะครับผม อ่ะพี่ๆท่านไหนสนใจก็จิ้งกลางมาได้เลยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับผมสินค้าเรายังมีเยอะแยะมากมายนะครับผมมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะครับผม สินค้า ทุกตัวยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับผม ก็ยังคงสโลแกนเหมือนเดิมนะครับขายถูกเน้นเน้นขายถูกเน้นขายไวนะครับผมต้องเรานะครับผม ร้านเฮงซาวด์แอนด์ไลท์นะครับผมแต่ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ